สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นอโกนิมา red army นะคะ ซึ่งต้นนี้เป็นอโกนิมาที่จะเรียกได้ว่าเป็น rare item ก็ได้เนาะ เพราะว่าหาได้ยากนะคะ แล้วก็มีน้อย ตัวนี้นะคะเขาเป็นอโกนิมาที่เป็นลูกผสมนั่นเองเนาะ เป็นอโกนิมานะคะที่ผสมจากอโกนิมา pictum tricolor นะคะ หรือว่าอโกนิมาเสือพรานสามสีนะคะ ผสมกับอโกนิมาโพอินโดนะคะ ก็ได้มาเป็นลูกผสมเป็นตัวนี้ค่ะ ลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นลูกครึ่งระหว่างพ่อกับแม่เลยเนาะ คือใบของเขานะคะก็จะมีเส้นกลางใบเส้นกระดูกใบสีแดงนะคะ แล้วก็รวมถึงขอบใบเนี่ยก็จะมีลักษณะพลิ้วๆนะคะ เป็นคลื่น ลักษณะที่ใบนะคะ บนใบเนี่ยจะเป็นลายด่างสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนด้านหลังใบจะมีลักษณะเป็นเส้นสีชมพูนะคะ ถ้าในช่วงของ ยอดอ่อนเนาะใบอ่อนนะคะ เส้นใบเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าเมื่อใบมีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสี ม่วงแดง นะคะ ม่วงออกแดงๆดำๆนะคะ ด้านหลังใบ แล้วก็มีเส้นกระดูกใบที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นสีแดงนะคะ ส่วนลำต้นเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ต้นนี้นะคะก็จะเหมือนอโกนิมาทั่วๆไปเนาะ คือเรานะคะก็ควรเลี้ยงเขาไว้ในพื้นที่ร่มลำไรนะคะ แล้วก็เขาชอบความชื้นแล้วก็เย็นเนาะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะคะ เราก็ สามารถตัด ยกยอดนะคะ แล้วก็นำมาชำได้นะคะ แบบต้นนี้นะคะ ฝนตัดยกยอดมานะคะ จากตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนเนี้ย ก็แตกตาใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ1ตา ส่วนอันนี้นะคะ ยอดที่ฝนนำมาชำนะคะ อันเนี้ยชำได้ประมาณ3สัปดาห์แล้ว เขาเริ่มมีรากใหม่ออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราแหวกดูก็จะ เห็นรากนะคะ ออกมาบ้างแล้ว อันนี้ประมาณนี้ นะคะ เขาก็จะเริ่มมีรากออกมาแล้วนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่3อาทิตย์เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะ ฝนไม่ได้อบนะคะ ตัวนี้ฝนใช้วิธีการชำแล้วก็วางในพื้นที่ร่มแล้วก็ชื้นรดน้ำแบบเป็นละอองฝอยๆนะคะ ทุกวัน แล้วส่วนวัสดุที่เราใช้ในการปลูกนะคะ หรือว่าวัสดุที่ฝนนำมาชำเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นวัสดุที่มีส่วนผสมของขุยมะพร้าว ใบก้ามปู ถ่าน และก็มีเพอร์ไลท์นะคะ นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แค่นี้นะคะ เขาก็สามารถอยู่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบวัสดุปลูกที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วย ฉะนั้นนะคะ วัสดุที่ฝนนำมาปลูกเนี่ย เขาก็ชอบมากเลยละค่ะ ส่วนตอนะคะ ส่วนตอของเขานะคะ ที่เวลาเราตัดยกยอดไปแล้วเนี่ย ตอของเขานะคะ เราก็แค่ทำความสะอาดแผลเนาะ แล้วก็นำเขานะคะ ไปวางในพื้นที่จุดเดียวกันได้เลย เพราะว่ายังไงซะอโกนิมาเนี่ยเขาก็เป็นพืชที่ชอบความร่มเนาะ ร่มลำไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้ แล้วเขานะคะก็จะเจริญเติบโตของเขาเอง ส่วนต้นนี้นะคะ ก็เริ่มมีตาหน่อนะคะ แตกออกมาแล้ว แทงออกมาแล้ว และนี่นะคะก็เป็นอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ฝนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะก็ค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ